ตั้งแต่พกตั๋วจำนำคุณเชื่อไหมจะจำนำตลอดเลยครับ
ใบเสร็จเก่าตั๋วจำนำภาระผูกพันต่างๆ อย่าเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์โดยซินแสมังกร
เรามาถึงอีกอย่างหนึ่งที่คุณต้องระวังสมัยนี้นะไม่มีใครที่ไปไหนมาไหนแล้วไม่มีกระเป๋าสตางค์ติดตัวไปบางคนเป็นกระเป๋าเหน็บตรงนี้อ่าบางคนเป็นกระเป๋าเล็กๆที่ใส่ไว้คุณเชื่อไหมรุ่นสมัยผมนะครับการเงินมันมีอยู่อย่างหนึ่งทุกคนรู้จักคือโรงจำนำผมเชื่อนะครับทุกคนต้องมีชีวิตที่ผูกพันกับโรงจำนำนี่คือคนสมัยก่อนเราพกตั๋วจำนำเชื่อไหมฮะอาเซียอาเซียที่อยู่ในวงการภาพยนตร์คนนำหนังมาให้เสียระดับที่ผมไม่อยากจะพูดชื่อนะแต่ว่าคนนี้กับผมสนิทแกพกตั๋วจำนำแต่พกตั๋วจำนำเพราะว่าเวลาเงินมุ้ยทันเขาก็จะมีนาฬิกาโรเล็กประมาณเป็นแสนนะครับไปจำนำแล้วก็วนเวียนใช้อยู่อยู่ประจำตั้งแต่พกตั๋วจำนำคุณเชื่อไหมจะจำนำตลอดเลยครับตอนนั้นก่อนที่สำนักฮวงจุ้ยกับชีวิตจะเกิดผมก็ไปอยู่กับท่านผมก็แนะนำท่านว่าเฮียถ้าจำนำแล้วเราแยกไปได้ไหมแยกไปใส่ไว้ในในเซฟหรือไปอะไรให้ใครดูแลเพราะว่าการหมุนเงินสมัยก่อนนะถ้าเราไม่มีกู้ใครใช่ไหมเราต้องใช้ทรัพย์สินของเราที่อยู่ในตัวเราเนี่ยไปจำนำเอาเงินมาใช้ก่อนไอ้นี่ไม่ใช่เป็นข้อที่ว่าเข้าโรงจำนำและจะแย่ทุกคนตั้งแต่ที่แยกออกไปนะครับหลังจากนั้นไม่เข้าโรงจำนำเลยแล้วทรัพย์สมบัติก็ยังอยู่ตลอดนี่แปลกไหมครับฉะนั้นในกระเป๋าเงินทั้งของคุณทั้งหมดใบเสร็จเก่าของเก่าที่มันผูกภาระจริงๆควรแยกออกมายกเว้นภาพถ่ายความรักเก่าอันนี้ยังเก็บไว้ได้ด้วยความคิดดังนั้นผมก็บอกวันนี้ว่าของเก่าที่ไม่ใช้ลำลึกอะไรก็แล้วแต่ที่การผูกมัดเราต้องชดใช้หนี้หรือเราไปเสียเงินเสียแล้วมาเป็นหลักฐานยืนยันเพื่อให้เรารู้ว่าเราเสียเงินแล้วไม่ดีครับอย่ามีไว้เป็นอันขาด